ผู้ชุมนุมกลุ่มกปปสบางส่วนยังคงปักหลักปิดล้อมศูนย์รักษาความสงบหรือศรสที่ตั้งอยู่ภายในกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบริเวณเดียวกับสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตนะคะโดยขณะนี้แกนนำได้เข้าเจรจากับตำรวจเพื่อขอพบร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศรสค่ะเราจะไปติดตามรายงานบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะเชิญค่ะคุณเบญจพจน์คะ
คุณพิมนาราครับกลับมาที่บริเวณศูนย์รักษาความสงบหรือสสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ แกนนำกปปสได้นำมวลชนมาปักหลักชุมนุมอยู่ที่บริเวณหน้าสรสนะครับขณะนี้อยู่ในช่วงระหว่างการพักของทางแกนนำกปปสนะครับก็คืออยู่ระหว่างการรับประทานอาหารกลางวันส่วนก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของตัวแทนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าตัวแทนของสรสนั้นได้มีการเข้ามา เจรจากับทางแกนนำแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงก่อนนะครับก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS เราได้มีการเก็บภาพมุมสูงระหว่างที่ทางกปปสนั้นได้มีการเคลื่อนมาบริเวณที่หน้าสโมสรตำรวจนะครับที่ได้มีการมาตั้งแต่ตอนช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทางกปปสนั้นได้เคลื่อนขบวนมาชุมนุมอยู่ที่บริเวณหน้าศูนย์รักษาความสงบหรือสรสนั้นก็ได้มีการเจรจากันแล้วนะครับระหว่างทั้งสองฝ่ายโดยตัวแทนของสรสก็คือพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้เข้ามาเจรจากับนายณัฐพลทีพสุวรรณแกนนำกปปส โดยนายณัฐพลนั้นก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสรสนั้นออกมาพบกับแกนนำแล้วก็มวลชนที่ปักหลักอยู่ที่หน้าบริเวณสรสนะครับเพื่อที่จะทวงถามถึงกรณีที่มีการให้ตำรวจนั้นเข้าไปขอคืนพื้นที่ที่บริเวณกปปสนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้นะครับก็คือตรงบริเวณทางด่วนโทเวนะครับจุดนี้อีกจุดหนึ่งที่ทางแกนนำกปปสได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับว่าให้มีการส่งตำรวจเข้าไปดูแลนะครับเพื่อที่จะป้องกันเหตุมือที่สามที่อาจจะเข้ามาป่วนการชุมนุมที่บริเวณหน้าสโมสรตำรวจนะครับส่วนบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับมวลชนก็ยังอยู่ในแนวของทางที่ตำรวจได้กำหนดไว้ก็คือยังไม่เข้าไปในพื้นที่ของสรส และนี่ก็คือบรรยากาศของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้มีการสับเปลี่ยนกำลังกันอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับเพื่อที่จะสับเปลี่ยนกำลังระหว่างการควบคุมฝูงชนที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับและล่าสุดทางด้านของพลตำรวจโทโสพลก็ระบุว่าทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นได้มีการออกจากพื้นที่สรสไปแล้วนะครับแต่ว่าทางแกนนำก็อยู่ระหว่างการปรึกษาหารือกันอยู่นะครับในเรื่องของแนวทางการเคลื่อนไหวต่อไปว่าจะทำอย่างไรส่วนด้านหลังของทางแนวตำรวจก็จะมีการนำรถ ควบคุมผู้ต้องขังนะครับมากั้นไว้อีกชั้นหนึ่งรวมทั้งมีการนำรถเครื่องขยายเสียงมาไว้เพื่อที่จะเตรียมที่จะเจรจาแต่ทางฝ่ายสรสนั้นยังไม่มีการส่งบุคคลสำคัญภายในสรสเข้ามาพูดคุยกับทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับขณะนี้บรรยากาศก็ยังอยู่ในระหว่างที่ผ่อนคลายลงจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นอยู่ในระหว่างการพักผ่อนกันอยู่นะครับทางตำรวจก็มีการนั่งพัก แล้วก็สับเปลี่ยนกำลังส่วนทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการนั่งพักรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่ตรงบริเวณแนวกำหนดที่มีกำหนดไว้และนี่ก็คือภาพแกนนำบางส่วนที่มานั่งรับประทานอาหารอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับทั้งนายจุมพลจุนใสรวมทั้งนายพุทธิพงศ์ปุณกันแล้วก็นายณัฐพลทีพสุวรรณก็ยังมีการนั่งปรึกษาหารือกันอยู่ที่บริเวณนี้ครับ และยังคงต้องติดตามกันนะครับว่าทางด้านของศรสนั้นจะมีการนำบุคคลท่านใดมาร่วมเจรจากับทางแกนนำกปปสอีกหรือไม่นะครับต้องติดตามกันในช่วงบ่ายว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรครับคุณพินนาราครับ
ค่ะขอบคุณคุณ Benjapot ค่ะ